สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้กลับมาอยู่ในเกม First Kiss นะครับผมขอเรียกแค่นี้แล้วกันขี้เกียจเรียกเต็ม เราจะมาต่อในเรื่องของลูดคนถัดไปนะ โอเค ลูดคนถัดไปจะเป็นใคร เราก็ไปรับฟังรับชมด้วยกันเลย Let's go อือฮึอ๋ออันนี้น่าจะเหมือนเดิมละมั้ง ถ้ามันเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ไอ้นี่เลยแล้วกันนะทุกคน เลือกคนคุยคนต่อไป โอเคครับทุกคนจาก part ที่แล้วเหมือนเราจะเลือกเป็นทางด้านบนนะ เจ้าตัวเล็ก ออฟฟิน งั้นคราวนี้เราจองลองไล่ไปแล้วกัน คราวนี้เราเป็น incubus ดู นะฮะจะเป็นยังไงกันเนาะ นี่คงไม่เสียหายใช่ไหม ถ้าฉันจะลองจูบกับ incubus ดูนะ โอ้ อย่าไปหาเชอร์วันงั้นเหรอ งั้นขอให้โชคดีนะ อ๋อเจ้าของงานเชอร์วันนี่เป็น incubus เหรอ จะลองเข้าไปทักทายดูนะ งั้นถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือฉันจะเข้าไปช่วยเอง ขอบใจนะ งั้นก็ลุยแล้วกัน โอ้ เจ้าคงเป็นหน้าใหม่งั้นสินะ ไง ฉันเป็นเพื่อนของแจมน่ะ คงรู้จักนางใช่ไหม โอ้ งั้นหรือว่าเจ้าจะคือมาซิแพนใช่ไหม นางคนนั้นเล่าเรื่องของเจ้าให้ฟังตลอดเลยล่ะ ดีใจที่มานะ แต่ไม่เคยมางานเลี้ยงมาก่อน ก็เลยคิดว่า เนี่ยน่ะเจ๋งสุดๆเลย ไม่เคยมางานเลี้ยงมาก่อนเลยอะ พวกงานเลี้ยงคงไม่ใช่รสนิยมของเจ้าสินะงั้นขอถามได้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ หรือว่าเจ้าแค่รู้สึกอยากมาทำอะไรทำนองนั้น อยากมาทำอะไรทำนองนั้น มีเป้าหมายอุดมการณ์แน่วแน่อยู่ <laughs> มันน่าอายนิดหน่อยนะ แต่ฉันจะพยายามตามหาใครสักคนเพื่อที่จะ พัฒนาความโรแมนติก จะเรียกว่าพัฒนาความรักก็ไม่ได้นะ ใช้คำว่าพัฒนาโรแมนติกซะด้วย นี่ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย เขาทำฉันผ่อนคลายอยู่งั้นเหรอ นี่คือสิ่งที่พวก incubus ทำกันสินะ อ่าฮะ งานถนัดของพวก incubus กับ succubus อยู่แล้ว โห พัฒนาความโรแมนติกงั้นเหรอ งั้นก็เลยเดินมาหาข้าสินะเนี่ย แย่แล้วสิ พูดตรงเกินไปแล้ว เขาจะเข้าใจผิดไหมเนี่ย หรือเขาก็อาจจะรีบๆไล่ฉันเพราะว่าฉันดูเผลอพูดอะไรแปลกๆลงไป เป็นจูบแรกแท้ๆ แต่จะเกิดขึ้นเพราะฉันใจร้อนไปไม่ได้นะ เบเซล ช่วยมาทางนี้สักแป๊บหนึ่งทีสิ เบเซล นี่ย่อมาจากเบเซลบับเปิลนี่ อือฮึ เออ มีอะไรเหรอครับ นี่เพื่อนของแจมน่ะ มาสิแพน ทักทายนางสิ ไง ข้าหวังว่าเจ้าจะสนุกนะ แล้วก็ ฉันชอบบ้านของนายนะ อ้อ ขอบคุณ อือฮึ <chuckles> อึดอัด ไม่รู้จะพูดอะไรกัน ดูสิ พวกเจ้าดูเข้ากันดีใช้ได้เลยนะ งั้นคุยกันไปก่อน เดี๋ยวข้ากลับมา <chuckles> อืม เออ เขาตบหลังฉันตอนเขาเดินออกไปด้วย เขาคงพยายามจะจัดฉากให้ฉันอยู่ใช่ไหมนะ สู้ๆล่ะ แม่นาง พี่ชายข้า ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึง ขอโทษนะ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร นายดูเก่งกว่าฉันอีกนะ จริงๆ ฉันควรจะเป็นฝ่ายขอโทษมากกว่า คือแบบว่า ข้าไม่ค่อยเก่งเรื่องสถานที่วุ่นวายหรอมั้ง ใช่ เหมือนกันเลย <chuckles> คู่รัก introvert ป่ะนี่ ไม่เอาน่า ฉันต้องพูดอะไรสักอย่างสิ ทั้งชีวิตฉันคุยกับคนอื่นมาตั้งเยอะ แต่ทำไมในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ถึงเริ่มบทสนทนาไม่ได้เนี่ย นี่มันจะกระอักกระอ่วนเกินไปนะ อ่าฮะ เราขอพูดอะไรสักอย่าง แก้ตัวแล้วหนี รอด้วยเขาจะพูดอะไร ใจเย็นๆไว้ ความอดทนก็เป็นกุญแจสำคัญเหมือนกัน ฉันจะหนีตั้งแต่วินาทีแรกที่รู้สึกกระอักกระอ่วนไม่ได้นะ ฉันจะพูดแบบตรงไปตรงมาแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว ลำบากจังเลยเนาะ เวลาต้องมาเปิดบทสนทนากับคนไม่รู้จักนะ ใช่เลยล่ะ คือบางทีข้าก็อยากจะแบบว่าใช้พวกประตูหนีไปไหนก็ได้ เพื่อหนีจากความเป็นจริงเหมือนกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า <chuckles> เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเขาเอามาจากโดเรมอนนะ นี่นายก็เล่นดีมอนไกอางั้นสินะ อืม เจ้ารู้จักดีมอนไกอาด้วยงั้นเหรอ แฟนตัวยงมาสิบสิบปีเลยล่ะ พระเจ้าช่วยหายากมากเลยนะ ที่จะเจอคนที่รู้จักเกมนี้ด้วย โห ไอที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับใครอื่นก็เพราะมัวแต่เล่นเกมมาเป็นสิบสิบปีแล้วปะนี่ แต่จะใช่ ข้าก็เล่นมาทุกภาคเลย ตั้งแต่แรก เวลาที่ท่านพี่พาคนมาหา ข้าก็ไม่เคยเจอคนที่รู้จักเกมนี้เลย ถ้าข้าหรือพี่ข้าไม่แนะนำ โอ้พระเจ้า ฉันเล่าเรื่องเกมนี้ให้เพื่อนฟังตลอดเลย คือแบบนี่มันเยี่ยมสุดๆ เรามาเป็นพันธมิตรไปช่วยชีวิตเลยนะ เฮ้อ พันธมิตรติดเกม แต่มันก็แปลกๆนะ ไปเป็นพันธมิตรกันชั่วชีวิต เจ้าต้องคลั่งมากแน่ๆเลย เอิมข้ามีของสะสมเยอะมากๆอยู่ชั้นบนน่ะ เจ้าอยากจะลองขึ้นไปดูไหม อืม ว่าแต่นี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย ของสะสมงั้นเหรอ ได้สิ มีอะไรต้องปฏิเสธล่ะ เอาสิ พาไปเลย มีเรื่องอยากให้คุยเยอะแยะเลย หวังว่าจะไม่รบกวนแผนที่เจ้าวางไว้คืนนี้นะ ไม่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 ต้องเป็นห่วงหรอก แบบนั้นน่ะเยี่ยมกว่าที่ฉันคิดซะอีก แจ๋ว งั้นเราไปกันเถอะ อือหือ ในห้อง อุ้ย ห้องเด็กโอตาคุปะนี่ นี่คือ figure ทั้งหมดของข้า ข้าจัดเรียงตามซีรีส์ แล้วก็หนังสือทั้งหมดด้วย แต่ข้ายังเก็บไม่ครบนะ ยังมีอีก2หรือ3เล่มนี่แหละที่ข้าต้องตามเก็บ คุณพระนี่มีของแรด้วยนี่นา นี่มันสวรรค์ชัดๆ ข้ารักพวกมันจริงๆนะ รู้ไหม พวกตัวละครน่ะเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าเสมอเลย ใช่เลยล่ะ แล้วก็ดู ถ้ามาจิโกะคงจะเป็นตัวละครที่นายชอบใช่ไหม มาจิโกะ อุ๊ย มีแบบจิบิแล้วก็แบบ สงสัยจะสเปคหลอน เอ้ย สเปคนาง ไม่รู้อะชายหญิงไม่รู้แหละจังหวะนี้ รู้ได้ยังไงกัน แต่เดาเพราะว่าข้ามีชั้นสำหรับนางเต็มไปหมดเลยสินะ แต่ก็ชอบนางเหมือนกันนะ เพราะเวทมนต์ของนางเลยที่ทำให้ฉันอยากจะเก่งเวทแสงบ้าง ซัคคิวบัส ก็ใช้เวทแสงได้เหรอวะ ใช่เลยล่ะ ข้าเข้าใจดีเลย ข้าเองก็อยากเป็นแบบนางเหมือนกัน รู้แล้ว น่าจะผู้หญิงดูทรง คือ หวังว่าคงไม่ทำให้อึดอัดนะ ที่จู่ๆก็พาเข้ามาในห้องของเด็กผู้ชายที่ไม่รู้จัก อ้าว ผู้ชาย โอเค โอเค เดาทางไม่ออกจริงๆ เกมนี้ คนปกติน่าจะรู้สึกแปลกๆนะ แต่ว่า นายไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับฉันนี่นา มันไม่อึดอัดเลย ด้านบนมันจะออกแบบไอ้นี่ไปหน่อย เราแบบมันไม่อึดอัดเลยสักนิดแล้วกัน ฉันไม่อึดอัดเลยสักนิด และฉันก็อยากให้ที่ฉันมานี่จะไม่ทำให้นายอึดอัดเหมือนกันนะ ไม่ใช่นะ ก็แค่ ข้าขอพูดตรงๆได้ไหม เพราะข้ารู้สึกเชื่อใจเจ้า ในฐานะที่เป็นแฟนมาจิโกะเหมือนกัน แน่นอน ว่ามาสิ เหตุผลที่พี่ชายข้า ทำตัวแปลกๆก่อนหน้านี้ อีกเหตุผลที่ข้าจัดงานเลี้ยงพวกนี้ขึ้นมา ส่วนหนึ่งก็เพราะข้า เขาคงอยากจะดึงข้าออกจากที่กำบังของตัวเองละมั้ง ในฐานะอินคิวบัสแล้ว ข้าน่ะไม่เก่งเรื่องหว่านเสน่ห์ใส่ใครเหมือนกับเขาเลย อ๋อ จริงๆข้าอยากจะแบบว่าเป็นอย่างมาจิโกะมากกว่า นางทำในสิ่งที่นางอยากทำ และไม่จำเป็นต้องฝืนที่จะพยายามทำให้คนอื่นประทับใจในตัวนาง เป็นตัวของตัวเอง นั่นสินะ นางน่ะสุดยอดมากๆเลย แถมยังแสบใช่เล่นเลยล่ะ <laughs> ใช่ ว้าว บางทีข้ารู้สึกว่าถ้าข้าได้เป็นนางแล้วก็ บางทีข้าก็อาจจะมั่นใจในตัวเองขึ้นมาบ้าง เป็นยังไงจะเปลี่ยนเพศเหรอ แล้วมีอะไรไม่ดีตรงไหนหรือไง ฮ่าฮ่าฮ่าคือข้าไม่เหมือนกับนางสักนิดเลย ฉันคิดว่านายเองก็เป็นนางได้นะ มันจะสะดวกขึ้นเยอะเลยถ้าใช้เวทมนต์ของฉันช่วย เวทแสงเนี่ยนะ จะคิดว่าข้าควรลองคอสเพลย์เป็นนางงั้นเหรอ ใช่ มาลองกันเถอะ มันต้องสนุกมากแน่ๆ แต่ตอนนี้เลยเหรอ แล้วพวกเราจะได้ แน่นอนสิ ฉันน่ะรักรักรักอะไรแบบนี้มากๆ วางใจฉันได้เลยนะ อุ๊ย อุ้ย จำมั่มน่าดู แต่นี่เป็นผู้ชาย และก็ดูพร้อมแล้วนะ รู้สึกยังไงบ้างมาจิโกะ <laughs> ว้าว เจ้านี่สุดยอดไปเลย ราวกับว่าแค่พริบตาเดียว มันก็เสร็จแล้ว เวทแสงช่วยแก้ปัญหาได้เยอะเลยสินะ ถ้าใช้คาถาสีได้ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สีย้อมหรือเมคอัพเลยสักนิด ข้ารู้สึกเหมือนเป็นมาจิโกะจริงๆเลยล่ะ อยากจะออกไปโชว์ตัวหน่อยไหมล่ะ ไม่ ข้ายังไม่พร้อมทำอะไรแบบนั้น ยังไงก็ได้ แค่ได้ดูนายตอนนี้ ฉันก็ภูมิใจแล้ว ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้สนิทกับใครสักคนในงานเลี้ยงแบบนี้ เหมือนว่านั่นคือมาจิโกะ นี่คงเป็นเหตุผลที่ผู้คนชอบงานเลี้ยงสินะ เพื่อตามหาประสบการณ์ที่ล้ำค่านี่เอง เดี๋ยวไม่นะ ภารกิจของฉัน ฉันต้องจูบกับใครสักคนนี่นา แต่ก็ไม่อยากให้เซเบลอึดอัด แล้วเราก็จะไม่ได้มาเล่นกันอีก นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย โทษทีนะ แต่จู่ๆเจ้าก็ดูเป็นกังวลขึ้นมานะ โอ้ ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่เพิ่งมานึกได้ว่ามางานเลี้ยงทำไม ฉันนี่มันเลยเถิดไปแล้ว แล้วมาทำไมหรอ ก็คงพูดได้ละมั้ง คือฉันจะพยายามจะขอจูบแรกกับใครสักคนที่นี่ในคืนนี้น่ะ โอ้ ทำไมล่ะ เพราะจะยังไงก็อยากมีให้ได้นะสิ ที่ทำไปก็เพื่อตัวฉันเองด้วย มาจิงโกะนี่ดูคล้ายกับเจ้าจริงๆเลยแฮะ ฮะ เหมือนเหรอ หรือฉันควรจะคอสด้วยเลยดีนะ ยังไงก็เถอะ ฉันควรกลับลงไปด้านล่างแล้ว ต้องไปทำภารกิจให้เสร็จอีก สนุกมากเลยล่ะ ที่ได้อยู่กับนายเซเบล งั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะ โอเคไหม เดี๋ยวก่อน เจ้าไม่ต้องลงไปหรอก เอ้ย ข้าหมายถึง ข้าไม่ควรจะรั้งเจ้าไว้ ถ้าเจ้าอยากจะไป แต่ว่า มีอะไรหรือเปล่า มาจิชาม <laughs> เฟสวิสนี ฮะ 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 เป็นคาถาของนางไง เจ้าต้องรู้สิ รู้น่า แต่ทำไมจู่ๆทำมาจิชามใส่ล่ะ บองเอ้ย ก็ต้องสะกดจิตเจ้าอยู่สิ โธ่ <laughs> ถ้าเจ้าอยากจะจูบแล้วก็ งั้นก็มองมาทางมาจิโกะก็ได้ คือขอโทษ ข้าแค่พยายามสมบทบาทอยู่น่ะ จริงๆ เจ้าคงไม่อยาก ไม่ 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 นี่มันเยี่ยมเลย ก็แค่ไม่อยากให้รู้สึกแปลกๆ เพราะคำของฉันน่ะ เพราะงั้น ถ้านายอยากจะทำจริงๆล่ะก็ แน่นอน อย่างน้อยก็คงทำให้ข้าได้ทำขอบคุณเจ้าบ้าง งั้นก็จงเตรียมใจซะ มาจิสมูส คนหนึ่งก็อ่อนประสบการณ์ อีกคนหนึ่งก็ไม่เคยเลย เยี่ยม จูบแรกของฉันได้มาจากมาจิโกะงั้นสินะ นึกไม่ถึงเลยจริงๆ นี่ใช้ได้หรือเปล่า สำหรับภารกิจของเจ้า ก็รู้สึกบื้อดีที่อยากมาทำอะไรแบบนี้นะ แต่ยังไงตอนนี้มันก็เสร็จแล้วล่ะนะ ถ้าต้องการอะไรอีกล่ะก็ มาจิโกะจะขออยู่ข้างเจ้าเสมอนะ โอ้พระเจ้า นึกไม่ถึงเลยว่านายเป็นนางได้เก่งมากจริงๆ ข้างั้นเหรอ คือ ฮ่าฮ่าฮ่า ของมันแน่อยู่แล้ว <laughs> อือฮึ เจอคนที่เข้าใจมันก็เป็นเรื่องที่ดี ก็โอเคสำหรับฉากจบนี้นะก็ ดูแบบ มันดูแบบไม่ได้หวานชื่นหรืออะไรขนาดนั้นมันดูแบบแนวอบอุ่นเหมือนแบบคนเพิ่งได้เพื่อนน่ะ แต่เพื่อนที่ไหนเขาจูบกันวะ <laughs> ก็นั่นสิ เออ แต่ถ้าเปรียบเทียบระหว่างฉากจบอันที่หนึ่งอันที่สอง อันที่สองมันดูแบบแนวแบบ skinship อะเออแบบเข้าใจกันน่ะเจอความชอบความอะไรเหมือนกันมันก็เลยดูแบบสนิทสนมกันดูแบบง่ายง่ายขึ้นน่ะเออ อา แต่ก็นะทุกคนก็เหมือนเดิมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะทุกคน ถ้าใครอยากจะพูดคุยหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เหมือนเดิมนะทุกคน แล้วเราจะเจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะทุกคน Goodbye.